เข้าบ้านเลย ออกไปนานแล้วออกมานานแล้วมาเลย มาลูกมาโอ้หาย่านะเด็กดีของย่าเออมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยจะไปไหน มาเข้าบ้านเร็วเด็กดีใครเป็นเด็กดีมามา เออโอ้มาเร็วเร็วเร็ว ขอย่ากอดเร็ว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 โอ้ มาเข้าไปกอดกันดีกว่า ไป โอ้กอดกันเนาะ กอดกันหนูจะกินอะไรกินส้ม กินผลไม้เหรอ เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยไหม ออกไปเห่าข้างนอกกันเหนื่อยไหม มาเปิดประตูให้ละมาเร็ว ไปเข้าไป <laughs> ไม่ ฮะโอ้โหเป็นทำมูลแต่เช้าเลยเนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะ เป็นทำมูลแต่เช้าเลยเนี่ยมา มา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  มาให้กอดให้กอดโอ้ นี่ผ่านเหรอเนี่ยเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม ออกเสียงพลังแต่เช้าเลยเนี่ยฮะ ฮะ หมาเพื่อนบ้านผ่านมา โอ้เสียงดังเชียว ไหนดูหน้าที่มีขี้ตาหรือเปล่า เออวันนี้อันนี้น่าใช้ได้หมดจดแต่พี่ป๊อปปี้เป็นมีเปล่า อ๋อเออวันนี้ดีนะหน้าตาไม่เป็นขี้ตาเท่าไหร่ เนาะยังไม่ได้เช็ดเลยก็ยังสะอาดสะอ้านดีนะเนี่ย ฮะ ใช้ได้เลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมโอ้โห เอาปล่อยออกจากห้องนอนอืมเนาะโอ้โห เก่งมาก ไหนขอมือดิ ได้ขอมือแต่เช้าได้ไหมเนี่ย ขอมือถ้าไม่มีอาหารได้ไหม ฮะ มา ใครจะให้มือย่าบ้าง มาขอมือหน่อย เร็วเอามือมามือมามือมาเอามือมามือมามือมามาจะจักจ่อยมือหน่อย เร็ว เอาคุกกี้ไปไหมคุกกี้เนี่ยคุกกี้คุกกี้คุกกี้น่าอร่อยเนี่ยเอาไหมใครจะกินคุกกี้เอามือมา นั่น อีกข้างนึง นั่นโอ้โหพี่ผ่านละ พี่ผ่านคุกกี้ไหมครับ ป๊อปปี้มาขอคุกกี้แล้ว พี่ผ่านจะกินคุกกี้ไหมมานั่งลง นั่งลงครับ มือมา มือมาเอออีกข้างนึง อาเจ้าโอ้โหให้มือกันใหญ่เลยเพื่อคุกกี้เนี่ยนะลูกนะ สุดยอดเลยเนี่ยโอ้โห จะเอากี่อันเอากี่อัน กินเช้าเช้ากินอันเดียวก็พอมั้งเน่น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  เน่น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  ดูสิดูสิ ไหนน้ำลายหยดยัง น้ำลายหยดหรือยัง อ้าว ป๊อปปี้หวัดดีอุ้ยน้ำลายป๊อปปี้หยดเป็นทางเลยโอ้โห อ่ะ นี่ของหนู จิเดี๋ยวน้องกินหมดรีบกินเข้าอย่าหมดช้า ป๊อปปี้น้ำลายยืดเลย โอ้ยอยากมากเลย คือคุกกี้สิงคโปร์นะเป็นของชอบของโปรดของป๊อปปี้ที่สุด อือไม่ผ่านเอากองเอาไปกองไว้ไม่ผ่านชอบตุน ปีป๊อปปี้โอ้โหป๊อปปี้อะไรเดี๋ยวป๊อปปี้ อ่ะอันสามละอ่ะ พี่เขาเพิ่งกินไปอันเดียวเอง ผ่านศึกเพิ่งกินไปหนึ่งอันเองป๊อปปี้สามแล้ว นอกรอบไปนะเราเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ให้ <laughs> พี่ผ่านก็หมดเหมือนกัน เคี้ยวเหมือนหมาฟันไม่ดีเลยนะเราเนี่ย อืมป๊อปปี้สี่แล้วนะ พี่ผ่านเพิ่งสอง อ่ะป๊อปปี้ห้า ห้าแล้วดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ <laughs> พี่ผ่านนะ พี่ผ่านสามอันอืม อร่อยไหมล่ะ กินเยอะเดี๋ยวก็หมดเลยดิ อืม อืม ป๊อปปี้หกอันแล้ว อ่ะพี่ผ่านสี่พอแล้วล่ะไปเดี๋ยวอ้วนกัน นี่พยายามลดความอ้วนให้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเดินไม่ไหว เนาะ ไข่ก็เลิกกินละ เห็นเพื่อนต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อน YouTube ด้วยกันว่าโอ้กินไข่ดิบไม่ดีนะมันมีสารบางตัวทำให้หมาตายเร็ว แปะแปะค้นเออเจอจริงๆด้วยไม่กิน กินอาหารปรุงก็ไม่ดีเดี๋ยวเป็นไตอืมเพื่อนมีความรู้กันเยอะอะ เนาะ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆแบบไม่รู้ ค่อยๆรู้ไปดีค่ะมีอะไรบอกกันขอบคุณมากเลยเนาะ อ่ะพ่อก่อน ไปหาน้ำดื่มไปหาน้ำกินไป นะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ น้องผ่านศึก น้องป๊อปปี้ รักนะจุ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 